Yes,
C'est bon.
Regardez.
Oui, la santé, le pognon.
มายังมายังยังไม่มา ยังไม่มา สวัสดีจ้า ยายไหมกำลังรอโล่เงินอยู่จ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ทาง YouTube จะมาส่งโล่เงินยายไหมนะคะ ดีใจมากๆเลยจ้า หลังจากที่รอมานานถึงเกือบหนึ่งปีเต็ม เอ่อหลายๆท่านคงจะทราบดีนะคะว่าสาเหตุอะไรทำไมยายไหมได้โล่เงินช้านะคะได้พูดไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ สาเหตุก็คือไม่เคยติดตามของในในอีเมลเลย ได้แต่รอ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 ที่บ้านนะคะเพราะเราให้ที่อยู่เขาไป หลังจากนั้นยายไหมก็เลยมาเช็คดูที่อีเมลนะคะเขาบอกว่าให้ไปรับของที่ร้านค้าตรงนี้ตรงนี้ยายไหมก็เลยไปดูนะคะเขาก็เลยบอกว่าของส่งถูกส่งกลับไปแล้วให้ไปตามเอาเอง เราก็เลยโทรไปนะคะเขาก็เลยบอกว่าให้ยายไหมติดต่อไปทาง YouTube เพื่อที่ YouTube จะติดต่อกลับไปหาบริษัทขนส่ง เพื่อให้ขนส่งเอาโล่เงินน่ะกลับมาให้ยายไหมอีกทีนึง นี่จ้ะ เป็นเวลาสองเดือนนะคะ ที่ยายไหมติดตามหลังจากที่ว่าของได้ถูกส่งกลับไปนะคะสองเดือนเต็มๆนี่ก็จะมาถึงวันนี้แหละจ้ะก็คือดีใจรอแล้วรออีกจ้ะพี่น้องจ๋าเขาบอกสิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่ายสามนี่บ่ายโมงครึ่งแล้วกำลังรออยู่จ้ะโทรศัพท์ติดไม้ติดมือตลอดเลยนะคะกลัวพลาด กลัวแบบว่าเขาโทรมาแล้วตัวเองไม่ได้รับสายนะคะไปดูอีกสักรอบก่อนนะ ลาไม่ไทยนี่ดูมาแล้ว มาแล้ว ยายไหมรอมาเป็นปีจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาถึงสักที มาแล้วมาแล้วพี่น้องจ๋า ไหมไทยในฝรั่งเศส
Qu'est-ce qu'il y a écrit dessus?
ลองเงิน
Qu'est-ce qu'il y a écrit? Ah.
กุ้งชนิดนี้ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าลังกุสตินนะคะ ทางไทยไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกยังไง ใช่กั้งหรือเปล่าคะ ยายไหมซื้อมาในราคาโลละยี่สิบสองยูโรประมาณแปดถึงเก้าร้อยบาทนี่แหละค่ะ ใส่แค่เกลือลงไปนิดหน่อยพอนะคะ กุ้งนี่ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีรสเค็มนิดหน่อยแล้วค่ะ นี่คืออาหารจานโปรดของปู่กับย่านะคะ หอยแมงภู่อบเนยค่ะ นำเนยไปละลายนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่าหอยแมงภู่มีรสชาติเค็มอยู่แล้ว ผักชีฝรั่ง นำไปอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีจ้า
Je vais la fermer, la chaise. Scotch, papa, scotch.
Ça tient bien là. C'est joli, hein?
To ไหมไทย ในฝรั่งเศส for passing cent mille subscribers.
พี่น้องจ๋าวันนี้นะคะยายไหมเอาโล่เงินมาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลูกโป่ง มีไอ้นี่จะมีที่อะไรนะสวยๆงามๆตรงบนโต๊ะนี่แหละจ้ะเพื่อที่จะแบบว่าจะเซอร์ไพรส์พ่อปู่แม่ย่าจ้ะพ่อปู่แม่ย่าไม่รู้นะคะว่ายายไหมได้โล่เงินแล้วยายไหมก็จะวางไว้อย่างนี้ให้พ่อปู่แม่ย่าแบบว่า เอ๊ะ มันคืออะไรทำไมวางอยู่บนโต๊ะสวยๆอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเรามาดูว่าอาการปู่กับย่าที่เห็นโล่เงินจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นเหมือนกับยายไหมไหมเพราะว่ายายไหมเคยได้เกริ่นกับพ่อปู่แม่ย่าไปแล้วนะจ๊ะว่าอีกไม่กี่อาทิตย์เราก็จะได้โล่เงินยายไหมไม่แน่ใจว่าปู่กับย่าจะจำได้หรือเปล่า ยายไหมตื่นเต้นจ้ะพี่น้องจ๋าจริงๆนะตื่นเต้นจริงๆจ้าโล่เงินในวันนี้นะคะไม่ใช่เป็นเฉพาะของช่องไหมไทยในฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะยังเป็นของท่านผู้ชมทุกๆท่านเป็นของ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะคะถ้าเกิดไม่มี เอฟ ซี ที่น่ารักที่คอยติดตามให้กำลังใจช่องไหมไทยในฝรั่งเศสก็คงจะไม่มีวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจตลอดเรื่อยมาให้ยายไหมมีทุกวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาฉลองปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง กันแล้วก็มาฉลองโล่เงินด้วยกันจ้ะแล้วก็มาฉลองที่ยายไหมจะได้กลับไทยในเร็ววันนี้ค่ะยายไหมกลับวันที่ห้ามกรานะคะกลับคนเดียวค่ะ
Oh, que c'est beau!
Bonne année,
Vas-y.
Bonne santé.
C'est que ta maman.
Ah oui. Oh, c'est quoi ça? Ah non, là, non, ça.
Ça.
C'est quoi? C'est médaille de quoi?
Je sais pas, mais je pense pas que
Je peux dire? En fait, c'est un trophée YouTube. C'est quand maman, elle a eu ses cent millions, euh, cent, euh, cent mille abonnés sur YouTube.
Plus que cent mille abonnés.
Plus de cent.
Oui,
Bravo.
YouTube, quand elle a dépassé les cent mille abonnés, ça envoie une médaille.
Regarde, mamie,
Ah bon.
Après, pour les cinq cent mille, il est un million.
Oui, il y a cent mille dépassés, tu vois.
Médaille pour nous. Médaille l'argent.
Eh oui.
Oh, purée, c'est beau.
Mais c'est pas pour tout. Je vais vous expliquer comment on va manger avec des baguettes.
Eh,
En fait, il y aura de la nourriture pas cuite. Et
Des baguettes, la nourriture pas cuite. Moi, je repars. Hein.
Il faudra prendre et avec le truc noir,
Barbecue.
Le barbecue qui est là, mettre dessus.
ผลไม้วันนี้มีลูกพลับ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง แล้วก็ส้มจ้า
Bonne année, bonne santé surtout, et beaucoup de bonheur à la famille, aux enfants, grands-parents, à tout le monde, toute la famille. Voilà.
Une très bonne santé, parce qu'avec une très bonne santé, tout le reste est secondaire. Tout le reste.
C'est vrai.
Hein, santé pour eux et pour la famille.
Tout le reste, c'est moins important.
Et tout le reste, ça s'arrange.
Secondaire, c'est moins important.
Ça s'arrange.
Ouais.
No, Elise.
Sawadika. Je souhaite, je souhaite une très très bonne année, une très bonne santé à tous les Thaïlandais, hein, en espérant que tout s'arrange pour le mieux et que de nouveau il y ait beaucoup de gens qui visitent, visitent ce pays qui est très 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 joli et qui fassent connaissance des Thaïlandais qui sont des gens très très gentils. Voilà.
Oh là là, les pauvres. Quand même, Élise.
Maman, j'emmène la salade.
Tu es belle tablée.
Le plat. On va les mettre, on va les mettre là, tu vois, et ça va cuire.
Ah, bah alors, on mange pas.
C'est qui qui sait utiliser des baguettes? Papy?
Qui sait utiliser? <laughs> Je crois qu'il n'y en a pas beaucoup, hein.
On donne à papy?
<laughs>
Papy? Papy? Papy?
Ah, j'ai oublié de donner.
Papy? On t'a mis des baguettes.
Ah, d'accord, merci.
C'est pour manger les baguettes.
Bah oui.
Ah.
Papy, papa il est un peu trop gros qu'on ne voit plus après.
Mis déjà du vin, c'est bon.
Il
<laughs>
y a,
Attendez. Champagne. <laughs>
Ah, la beauté.
il y a de l'alcool dans le champagne.
Un petit peu.
Oui.
Elle a son fils, son fils il est super actif.
Chin chin, bonne santé
Allez, bonne année, bonne santé.
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงค่ะ Bonne année, bonne santé.
Qu'est-ce que tu bois, toi, Élise?
อันนี้เป็น
En quoi ça gêne?
น้ำแอปเปิลอัดแก๊สนะคะ
Ils gênent les autres et puis ils n'arrivent pas à rester en place longtemps. Donc, euh...
จาน อันนี้
Elle est hyper intelligente, hein.
หมูกับเนื้อยังมีอีกเยอะนะคะ พี่น้องขายยังไหมเอามาแค่สองจานเพราะว่ามันไม่มีที่วาง <laughs> ปิ้งเลย
Et alors, ça อันนึงได้ไหม
นะปิ้งเลย ใส่เลยค่ะลูกใส่เลย
Ça n'a rien à voir pour, euh, pour ses études, si.
ระวังเอามาเก็บนะคะ
J'avais dit bien que c'est qui me l'a pris. Ah bon, oh, oh, tu parles.
Ah, mais je ne te l'ai pas pris.
Ah non, tu as raison.
Ah, je...
อ่ะขนมปังอยู่ใต้ถ้วยซุปจ้ะ
J'ai pris
ป๊าปีบอกว่ามามีเอาเอาของแกไปหรือเปล่าป๊าปีบอกที่ไหนได้ขนมปังอยู่ใต้ถ้วยซุป
c'est qui fatigue.
Ça va bien
Je vais goûter un peu ça.
Elle est contente.
Oh, ça fait bien, dis donc.
Elle est
C'est champignons,
Ça,
contente de
ça, Pascal?
Oui.
je vois que c'est des champignons.
Tu en veux, toi, Yann?
ขอโทษนะคะ
Ah.
ปิ้งเลยลูกปิ้งให้สุกๆเลยนะคะ ยังมีอีกนะลูกนะยังมีหมู อีกยังมีเนื้อ
Il est très bon le bouillon, Maï.
อีก
Il est très bon.
Merci เอเลียน
Très bon.
Merci ของยายไหมก็เป็นน้ำจิ้มอ่ะ
Je vais goûter ça, tu vois.
น้ำจิ้มแจ่วนะ คะ
Ça fait du bien le bouillon.
Tu vois, mon père aime bien les champignons, tu vois.
C'est moi, mamie, c'est moi qui m'occupe de mamie.
Ah oui.
อ่าดีมากเลยลูก Elle a dit c'est c'est Elise.
C'est moi qui va te donner de la nourriture.
D'accord. Je commence par la soupe.
Bien.
Ouais.
Elle est très bonne.
T'es pas obligé de tout finir maintenant. Prends des champignons. Je vais te donner des champignons.
D'accord. Merci, ma choute.
ค่ะ
Ouais.
ดูแลแม่ด้วย นะคะ
Bon,
Ah, tu crois t'as dit que tu voulais
เพราะว่าแม่อยู่
je, je vais dire,
quoi, t'as dit?
อยู่ไกล อะค่ะกุ้ง
je vais voir s'ils sont bien.
C'est pas mauvais ce pain non plus, hein.
ใหญ่ค่ะ หยิบ มาเลย หยิบมาเลยค่ะ
Je vais voir.
ลูก
C'est pas mauvais le pain.
ได้ เพราะว่าหนู ล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
Je vais voir s'ils sont bien préparés.
อู้มันมีโลกัน
La peau.
Par contre, je vais prendre un comme ça, s'il te plaît, papa.
อืม
Ça?
Ouais, un.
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 Je peux faire?
หอมมาก
Ouais.
Ah, c'est des moules, ça.
หอมเนย
Merci. Ça fait un petit pain. Si, c'est un petit jambon.
Vas-y.
หอมเนยหอมเนย
Ce sont des moules.
Prends un peu des moules aussi, John.
Moi, c'est bon, il y a des
Très bon le
Mangez pas
champignons là-bas, après, oui.
champignon.
Merci Eliane.
Très bon, Maï.
Mangez pas toute seule avec les moules.
Très bon. Bien préparé. Très bon.
On a fait du riz aujourd'hui ou pas?
Non, fais pas du riz.
D'accord.
Comme toi, non mange pas du riz, je fais pas du riz.
La, la viande, là, c'est pour qui, ça?
C'est pour tout le monde.
Pour Élise.
Mmh, c'est moi qui les a fait cuire.
Je veux pas c'est cuit encore, non?
Non, pas encore.
Non, pas encore. Pas encore.
Mais
Bon, ok, il n'y a pas intérêt.
Et je vais goûter une, une moule, tiens, juste pour voir. Elle est trop bonne, la moule.
Elles sont pas mauvaises.
Ouais, je pense.
Tiens, Pascal.
Combien tu en veux, Maï?
J'en veux deux.
C'est moi qui sers mamie. Oh, laisse-moi.
ระวังนะลูกนะระวังอ่าเอาตัวใหญ่ๆให้มัน มีสิลูก
Ah, c'est toujours ça.
too close.
Merci, ma choute. Bonjour, les petites demoiselles, ça va?
อู้ใกล้สุกแล้วลูกหมูเราใกล้สุกแล้วอืมน่ากินมากเลย
C'est toi qui les as farcis, non? Qui les as... Non?
Euh,
Un an et demi.
Un an et demi.
pour un an et demi, c'est logique.
Elle est du douze août. Septembre, octobre, novembre.
ย่างอีกย่าง อีก
Il faut pas regarder parce que c'est toujours en mouvement.
Je sais pas si c'est le tien, mais en tout cas, je le prends.
Oui.
Tu n'as jamais mangé, ça?
ป๊าป๊าระเบิดสิเพชรเอลิสให้ป๊า
Quoi?
Oui.
ป๊าหน่อยค่ะลูก
Ok, pourquoi pas?
ระเบิด
Oui?
Oui. Merci beaucoup.
Je je préfère que les champignons et les moules. Tiens, c'est mieux de trois moules.
Ouais.
ลืมเรียกท่านผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันมารับประทานอาหารด้วยกันจ้า
จ้า
เอ่อเอ่อทานข้าวค่ะ สวัสดี Viens manger avec nous ทานข้าวค่ะ
Can,
ข้าว
can, ka,
ค่ะ
ka.
Voilà
C'est un repas de, de réveillon, ça.
merci
Les
Can, can, ka.
crevettes, les moules,
ทานข้าวค่ะ
Ça y est.
le poisson. Hein. Tu en as encore un peu des moules? Allez-y.
J'en ai fait autant, c'est sûr. Merci.
Les gosses,
Mike, tu en as encore des moules?
Non, non, c'est bon, merci.
Elise?
Non,
Euh, non, merci.
donne aux autres.
qui c'est qui c'est les gosses?
Elle, elle, elle n'en veut plus. Euh...
เบิบอร่อยไหมลูกเบิบ
Ah bah oui, mais Élise.
Elle n'en veut plus, ça Elise?
Merci.
J'en veux pas. J'en ai mangé une, je l'ai crachée d'ailleurs.
Oh.
Ah oui.
Ah bon? Tu n'aimes pas le moule, chérie? C'est moi qui ramasse tout ça.
C'est bon là? Voilà. Hein? Je, je débarrasse le plat, Mike.
อืม Merci. ทำไมลูก
Mais non, il y a du gingembre.
Allez, prends-le.
Oh, il y en a beaucoup trop.
C'est bon, c'est cuit ça?
Tu veux, tu veux des...
Merci, ça.
Que tu manges, chérie, là?
จิ้มซอสสิลูก
C'est bon, hein? Tu veux quoi, mamie?
Elles ont de ces cornes, elles. Hein?
T'en veux une?
Oui, mais c'est pas si.
มามีแต่แดนซิมามี
Regarde, c'est c'est belle, hein?
ลองมา
Mais c'est pas une crevette, ça. C'est un vis.
Euh, langoustine.
Ah, langoustine.
ลองลูสติน
Ah oui, ah oui, parce que crevette. Euh... <laughs>
Merci.
J'ai poignardé une langoustine.
C'est bon ou pas?
Quand il y a eu le coup de revolver, elle était
Je la prends.
Non, mais il s'est
Attends, je vais la tourner, bouge
ensemble, ou quoi?
suicidé.
pas.
Hein?
Il s'est suicidé.
Je la prendrai après.
Viens ici, toi.
Il s'est suicidé.
Ah bon?
Bien sûr.
Bravo. Allez.
Allez.
Crevette. Et celui-là avec du beurre là-bas. Là, beurre persil là-bas.
Non, je mange comme ça, ça va.
Papa. Bien ça. Mamie ou pas?
Oui. Merci, maman.
Ah. C'est chaud.
C'est chaud.
อ้าวเอาที่คีบก็ได้ลูก เอาส้อมก็ได้
Ouais. Ça se trouve.
Non, il y a, y a peut-être.
อ่ะทำเลย นี่คีบก็ได้นะเนี่ยคีบไหม
Non,
Par contre,
คีบจ้ะ
ไม่ละให้ได้
ได้ลูกทำไป
capitaine,
ลาหมูหมูหมูไหม้แล้วลูกหมูไหม้แล้ว
je ne peux pas le voir, le capitaine, parce que c'était le meilleur ami de son mari, et il a été tué devant lui, et je lui reproche d'avoir pas réagi, de ne pas pouvoir défendu.
จ้ะ
Mon mari a été
Elle est tombée dans le...
แม่มันสุกยังอันเนี้ยค่ะ
tué
ยังค่ะลูก น้อยมากมันสุกแล้วนะลูกแค่แค่แค่ เขาเป็ด
devant la maison d'une femme.
Il est tombé, il est tombé dans, la, dans, la, dans le bac.
C'est sorti de là-bas, c'est même pas, c'est même pas sorti son nom.
Approche ton assiette, voilà. Approche ton assiette, c'est ça.
Non, c'est. J'ai essayé le bouquin comme ça, c'est bon ça?
C'est vraiment que c'est bon. Tout est bon.
Mamie, une crevette?
Là, de l'autre côté. C'est ça, c'est le.
C'est aussi, hein?
C'est tout l'aime la terre, c'est bon aussi la terre.
Elle est grosse.
ใส่เลย ลูก
Ils sont grosses ces crevettes.
Ouais.
Tu sais que tu en manges une, tu as... Hop. Ils sont bonnes.
จะตรงเบ
J'ai gagné! J'ai gagné! Je savais, je savais, je savais, j'avais touché ta chaîne.
มัน
Dans ce que je la touche encore. C'est il m'apporte des chances.
Ils sont quoi, les cinq numéros, c'est bien ça, non?
Ah oui! La santé, le pognon. C'est
มีมีน้องท่านหนึ่งนะคะ บอกให้ยายไหมกับครอบครัวอวยพรวันเกิดให้กับสามีนะคะ ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส เดี๋ยวเราจะอวยพรวันเกิดให้นะคะ
Bon anniversaire, René.
bon anniversaire,
Bon anniversaire โรนี
René.
René.
Bonne santé
Bonne santé.
Et mamie, c'est le trois janvier, mamie.
Moi, c'est le trente-trois janvier.
Le trois janvier, mamie.
Ah.
Bonne santé.
Bonne santé.
Bonne année et meilleurs vœux pour la nouvelle année.
Meilleurs vœux.
Bonne santé et un bon anniversaire.
นี่ก็คือขนมสำหรับเทศกาลปีใหม่นะคะ ทางนี้มีขายเฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นนะคะ Gâteau des rois เป็นขนมของพระราชาจ้ะ <laughs> ชื่อขนมนะ กล่องก็จะมีนี่จ้ะมงกุฎมงกุฎสำหรับพระราชา แล้วก็มีตุ๊กตา ตุ๊กตาหนึ่งถึงสองตัวอยู่ข้างใน ใครได้ตุ๊กตาคนนั้นจะเป็นพระราชาจ้ะ เชอรี่ เชอรี่แช่อิ่ม มีส้ม
L'orgue de France,
มีส้มนะคะมีเชอรี่เม็ดขาวๆนี้ก็คือน้ำตาลค่ะ
la chorale de Paris.
น้ำตาลนะคะ เราก็จะตัดเป็นหลายๆชิ้น
Oui,
Élise.
bonne année, bonne
Bonne
Allez.
santé.
année bonne santé
À l'année prochaine.
ใครจะได้ไอตัวตุ๊กตาอยู่ในขนม ถ้าใครได้คนนั้นจะได้เป็นพระราชา
Moi, tu m'as donné tout chez moi.
จ้า
Pardon.
น้ำตาลจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ใช่เม็ดเกลือนะคะ
Bien sûr.
น้ำตาล อื
Il est bon, hein.
ม
Je sens de ne pas casser les dents. Hein.
อร่อยดีจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดจิ้มในเอ่ออะไรนะ ช็อกโกแลตร้อนก็จะอร่อยมากขึ้นจ้ะ
De ne pas me casser une dent dessus. Hein.
อันนี้มันกลืน ไม่ค่อยลงเท่าไหร่
Genre, comme tu en as une qui va tomber, hein, tu mords. Tu mords. Hein?
Une dent?
แคลร่อนบ่
Bravo!
Avec le santon?
ไม่ไก่
Oui, le santon, elle a eu.
โอ้อยากจะเป็น พระราชา
Oh, puis alors il est beau, hein? C'est elle.
ได้เป็นควีนได้เป็นควีน
Mignon, hein?
Oh.
อ่า
Tu sais ce que c'était euh, ton santon la dernière fois?
อีหล่าได้เป็นพระ ราชาได้เป็น ควีนจ้ะ
Ton santon, ce que ça, ce que ça représente?
Au revoir.
Faut pas qu'Aline.
ค่ะสำหรับวันนี้ก็
On la voit pas, Elise. Elle a, elle a le truc juste.
Mais si, on me voit. Mais ça va couper.
สำหรับวันนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ พวกเราก็อิ่มหนำสำราญมากๆเลยค่ะ เอ่อสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ขอให้รุ่งเรืองตลอดไปแล้วก็ตลอดกาลค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บมามีรักนะ
Alluma.
รักนะ
Lagna. Tchoup tchoup.
รักนะ จุ๊บจุ๊บมามีจุ๊บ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 บ๊ายบาย ปีใหม่จ้า โชคดีโชคดี